สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะคะ หลังจากที่ไปทำบุญเนาะค่ะ ที่วัดโพชัยบ้านเตาไหนะคะ
ครับผม
ยอดผ้าป่าก็อยู่ที่ 34455 เนาะค่ะ
ครับ
34455 มีแต่เป่ากับเป่า
ครับ มีแต่ตอง
เลยเป็นเลขตองเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไปจุดธูปเนาะค่ะ ไปจุดธูปปู่เป็นผู้เรียกให้เด้อค่ะเด้อ ได้ 877 นะคะ ได้ 877
877 ครับผม
อ้าว ไปประจำเด้อนะเยี่ยมมันให้ว่าวัดเตาไหงวดก่อนที่มันออก
ครับผม
606 แม่ครูก็ไปจุดได้ 660
ครับ
งวดนี้เลขเบิ้ลอีก เอ้า งวดนี้เป็น 877 จังซี้นะคะ 877 แล้วก็ยอดผ้าป่าก็ 34455
ครับ
เนาะ เนาะ แตงโมแม่นบ่
แม่น
ครับ
แต่มีแต่เลขเบิ้ลนะคะ จั่งใดก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ อันนี้ก็ถ้าอยากไปเสี่ยงโชคแม่นบ่
ครับผม
ถ้าอยากหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ 87 ก็อย่าลืม เพราะว่าปู่ว่า 70 80 จังซี้นะ 70 80 78 หมู่นั้นแม่นบ่ 780 จังซี้
ครับผม
เฮามาหมุนเหรียญเนาะค่ะ เฮามาหยิบจับ
เพราะว่าฉลากกินแบ่งงวดนี้รัฐบาลไว้ ปู่ยังว่าปู่พกปืนอยู่
จั่งว่าปู่เราก็บอกแต่ว่างวดนี้พ่อพกปืนเด้อ
ครับ
พกปืน ฉายาปืนก็คือ 8 นะคะเนาะ
ครับผม
เฮาพินิจพิจารณา เพราะว่าทางเทื่อเฮาก็ความหวังเนาะ ความหวังใส่วันที่
ครับผม
16 เพราะว่าบุญหลายเด้เดี๋ยวนี้
ครับ
บุญกฐิน บัดนี้วันที่ 15 นะคะ แม่ครูบอกบุญก่อนนะคะ
ครับผม
มื้อวันที่ 15 ตุลานี่แหละค่ะ ตุลา 2567 แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่านะคะ ไปถวายทางวัดป่าบ้านมืดก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าก็สินำปัจจุปัจจัยนี้ไปวางให้ช่างเสยซะก่อนเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวอยู่ มีงานวางไว้ก็เทิงจะเฮ็ดถนนนำเนาะค่ะ ถนนทางวัดศาสนุบลนำ แล้วก็สร้างเจดีย์ไปนำเนาะค่ะต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
ต่อเติมไปเรื่อยๆ คันเฮาสิไล่เป็นมวลมันก็แพง มันก็หลาย ก็ทยอยเฮ็ด แต่ว่าสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ว่าหั้นเนาะ ก็บ่มีผู้ใดได้พอปานใดนะคะ
ครับผม
แม่ครูก็สิเฮ็ดส่ำแฮงเฮาเฮ็ดไปได้นั่นล่ะ แบ่งปันไปหม่องละเล็กละน้อย เพราะว่ามันจ่องานวันที่ 20 เนาะค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเฮาไปเฮ็ดเบิกบุญเนาะค่ะ ถือว่าไปเบิกบุญนำกัน และผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานก็แจ้งมาทางแอดยิมได้นะคะ ทั้งแตงโม ทั้งน้องไอ หรือว่าน้องหญิง หรือว่าเอกวันนะคะ พร้อมกับนาคน้อยได้
ครับ
หรือว่าแจ้งมาทางแม่ครูก็ได้นะคะ ว่าอยากเฮ็ดโรงทานนั้นโรงทานนี้เด้อค่ะเด้อ วันที่ 15 แม่ครูก็สินำต้นผ้าป่าไป แล้วก็สิไปรำถวายที่วัดป่าบ้านมืดก่อน ไปขอโชคขอลาภขอพรจากปู่ลีนำ เพราะว่าแม่ครูเป็นเจ้าภาพหมอร้องหมอลำเนาะค่ะ ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ เอาทีมงานของแม่ครูไปพร้อมกับนักร้องรับเชิญก็คือ สาธิต ทองจันทร์นะคะ พร้อมกับ สมจิตบ่อทองนะคะ สมจิตบ่อทอง
ครับผม
อาจารย์สมจิตบ่อทองเด้อค่ะเด้อ พบพ้อกันกลางคืนวันที่ 20 นะคะ 20 ตุลาที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ ให้ว่าไปร่วมบุญนำกันนะคะ สำหรับวันที่ 15 เอาเร็วๆ จ่อๆ ดีก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาเร็วๆ จ่อๆ แล้วก็มาร่วมยอดผ้าป่าว่าสิได้เท่าใด เพราะว่าช่วงนี้มันก็หนักหลายบ่ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้โชคเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดตามมีตามเกิดนั่นล่ะค่ะ ให้มีเท่าใดเฮาก็เฮ็ดไปถวายเพิ่นเท่านั้นล่ะ เฮ็ดไปตามแฮงเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาสิบืนหลายมันก็บ่ไหว เพราะว่าขอโชค ค่ะ มีอย่างเดียวคือขอโชคปู่วันที่ 16 เนาะค่ะ วันที่ 16 สำหรับมื้อนี้ปู่ว่าให้แตงโมไปซื้อกับข้าวเที่ยงกับข้าวบ่ายว่ะ
ค่ะ
มีตัวใดแด่ แตงโมมี 16 10 หยังแด่
16 19 ค่ะ
มี 16
90 60 ครับ
มี 16 มี 19 มี 90 แม่นบ่
ครับ แล้วก็ 60 ครับ
ค่ะ นั่นล่ะ มี 60 นำนะคะ
ครับผม
เพราะว่ายิ้มกับฝันนะคะ ยิ้มกับฝันเกี่ยวกับรถเจ้าของ อย่าลืมเลขรถยิ้ม 4106 นะคะ
ค่ะ
4106 แต่ปู่ก็ทักว่าฝันดีตัวละยิ้มว่าซั่นละว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ ปู่ลาวเว้ามา อันนี้ก็เขียนไว้เด้อค่ะเด้อ เขียนไว้สำหรับผู้มักเสี่ยงโชคเนาะค่ะ
ค่ะ
หรือว่าอยากหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็ได้นะคะ ก็มี 16 19 นะคะ 16 19 เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งแล้วก็ปู่ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้มาทำบุญอยู่หอปู่ชีปะขาวเลขที่ 998 เลขที่ 998 เพิ่นก็ย้ำเนาะค่ะมื้อนี้
ครับผม
998 แล้วก็ให้เฮียนไปใช้หนี้ 719 บาท
ให้เฮียนไปไถ่ทองเนาะครับเนาะ
ไปไถ่ทอง
ค่ะ
ครับผม
ให้เฮียนไปไถ่ทองเด้อเฮียนเด้อ ได้ยินข่าวว่าเอาทองไปจำ
พ่อสิบ่คิดดอกนำว่าซั่นว่า ครับผม
ปู่ลาวว่า อันนี้เพิ่นอาจจะให้เป็นปัญหานะยิ้มเนาะ
ครับ ให้ปัญหาครับ
ลาวให้เป็นปัญหา ลาวก็ทักหมดแล้ว ว่าหั่นลาวก็ให้แตงโมไปไถ่ทอง
ค่ะ
ครับ
งวดนี้บอกว่าเฮียน เฮียนไปไถ่ทองเด้อเฮียน
ครับ
719 นะคะ งวดก่อนก็ว่าให้แตงโมไปไถ่ เพิ่นก็ได้อาหารกลางวันอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
ก็ยังไคอยู่ อันนี้เพิ่นให้เป็นปัญหาเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
คือแม่ตะเคียนเพิ่นว่าอีหยังก็ 16
ค่ะ แม่ตะเคียนอยู่บ้านเตาไห รู้บ่มีจักพระนางว่าซั่นว่าค่ะ
โอ้ มีจักพระนาง รู้จักบ่ยิ้ม พ่อไปพ่อเอาแป้งโพะหัวเขา
ค่ะ
พ่อหลวงพ่อท่าซั่นว่า
ค่ะ
อีพ่อจักเฮ็ดหยังไว้ขาวออกลอกแอกแลกว่าซั่น
ค่ะ
รู้จักบ่ว่ามีจักพระนาง มี 16 พระนาง เราเลย
16 พระนาง แล้วก็
ค่ะ
อายุบัดนี้ครับ
ค่ะ ปู่ไปหาผู้สาวเก่าค่ะผู้สาวเก่ามีแต่ผู้อายุ
ครับ
80 ว่าซั่นนะ
คือเก่า ผู้สาวเก่าเพิ่นอายุ 80
ค่ะ
ครับ
แล้วบัดนี้ว่าอีหยังอีก อัน
แม่ครู คำว่าผู้สาวเก่า ผู้สาวเก่านี่ยิ้มก็สงสัย
<laughs> ลาวว่าแต่ผู้สาวเก่ามัน
เพราะว่าเลขตัวเก่ามันเลข 660 บ่ครับ
ค่ะ
เลาว่าแต่เก่าเก่าแหมพ่อไปหาแต่ผู้สาวเก่า
เออผู้สาวเก่า ลาวว่าแต่อย่าลืมเด้อ
ค่ะ
บ่จั่งใดก็บ่ลืมผู้สาวเก่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่ะ บ่แน่ค่ะ
คือมันเลขตัวเก่า
ค่ะ
อืม ครับผม
เพราะว่าเลขตัวเก่าว่าหั้นบ่ออกใหม่ๆ นี่แหม ยิ้ม 665 เด้
ครับ
กับ
ค่ะ
65
59 เด้
อืม
65 กับ 59 เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่แน่ แต่ว่าลาวก็มีแต่เว้าว่าพ่อไปหาผู้สาวเก่า ผู้สาวเก่าก็มีแต่คนอายุ 80 80จั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ก็บ่ลืมจักเทื่อ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมผู้สาวเก่า ลาวก็มีแต่ว่าจั่งซี้แหม
ครับ แล้วก็ปู่ก็ถามว่าอายุแม่ตะเคียนนี่รู้จักบ่ยิ้มอายุจักปีซั่นนะแม่ครู
เออ เออจักกลับจักกันล่ะติ
ครับ
เออ ปู่ว่า 19 กลับ
19 กลับนะครับเด้อ
ก็อายุเพิ่น แต่เพิ่นอยู่หั่น อายุ 19 กลับ
ครับผม
19 กลับ ฟังดีๆ นะคะ 19 กลับ คือสิเป็น
ค่ะ
19 กลับเป็น
ครับ
ค่ะ
16 หรือว่า 19 กลับเป็น
<chuckles>
91 จั่งซี้ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
เนาะ
<chuckles>
<chuckles>
แต่ว่านี่ล่ะ เฮาก็ฟังเบิ่ง พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ ปู่จั่งใดลาวสิมาเว้าให้ฟังอีกอยู่ดอกติรอบหนึ่ง จักมื้อใด
ค่ะ
แม่ครูขอเพิ่นก่อนว่าปู่สิให้ลงมื้อใด
ค่ะ
แต่ว่าราคาปลาร้าแม่ครู
<laughs>
ปู่เลาก็เว้าดู๋ดู๋
เออ มื้อนี้เว้าราคาปลาร้าเนาะแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
แม่ครูก็ลืมตั่ว
ครับ
เออ เพิ่นฝากไปให้เอฟซีนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอฟซีซุมมีรายชื่อขึ้นน่ะ
ค่ะ
ปู่เลยว่าฝากไปให้อันนางหยังก็แด่ ลาวว่า เอา พ่อสิฝากไปให้เด้อ คันเดี๋ยวนี้ก็ยุคประหยัด ลาวว่า
ครับ
ค่ะ
ไปกินปลาร้าแม่ครูขวดละ 35 35 รับรองว่าอิ่มหนำสำราญ
กินจนฮอดสิ้นเดือนซั้นตั่ว
กินจนฮอดสิ้นเดือนได้ ลาวว่า
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดเป็นเบาหวานกินปลาร้าแล้วก็เซาเบาหวาน เพราะว่ามันหวาน
ค่ะ
อันปลาร้ามันเค็ม
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> แล้วก็เว้าไปจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> บัดนี้ปลาร้าขวดเท่าใดยิ้ม 35 ซั้นนั่นละ 35 นั่นล่ะ กินได้ทุกคน ลาวเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ มันสิได้กินอิ่มหนำสำราญ เฮาก็รู้จักประหยัดเศรษฐกิจจั่งซี้ ปู่ว่า
ค่ะ
อย่าไปหากินแนวแพง กิน 35 แล้วถูกถูก ลาวว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจำได้บ่ค่ะ เพราะว่ามื้อสิเอาพวงมาลัยไปให้แม่ตะเคียนเนาะ
ครับผม
เพิ่นถวายมา 19 พวง
โอ้ 19 พวง
บัดนี้ จ้า 19 พวง ปู่เลยว่า เอ้า พ่อสิให้เพิ่มอีก 16 19 กับ 16 รวมกันเป็นจักพวง ลาวถามอันนาคน้อย
ค่ะ
เป็น 35 ก็นั่นละ ลาวเลยว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าให้เฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าบางเทื่อบางทีอาจจะเป็นตัวรวมก็ได้เนาะ 35 จั่งซี้นะ
ค่ะ
35 หรือ 16 19 สำหรับแม่ครูไปหยิบจับสลากกินแบ่งวัดเนี่ย
ครับ
ไปหยิบจับได้ ไปจับ แต่ว่าแม่ครูไปหยิบ 80 เนี่ย กับ 35
โอ้ แม่ครูไปหยิบ 80 กับ 35
แม่น 80 35 ที่แม่ครูหยิบไว้ บ่หยิบหลายค่ะ งวดนี้บ่ฟัง ถ้ารอฟังปู่อีกก่อน
ครับ
มี
<clears throat>
มี 80 แล้วก็มี 35 ที่หยิบนะคะ หยิบไว้ก็ 19
ครับผม
ค่ะ 19 ก็มี นั่นล่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็เอาผู้ใดสิมาร่วมบุญนำก็
ค่ะ
มาแห่ต้นผ้าป่าได้วันที่ 15 นะคะ
ครับผม
ค่ะ วันที่ 15 คือสิอยู่ล่วงอยู่เลยไปโลดก็ได้ วันที่ 20 มีงาน
บุญแล้วค่อยเมือจังซี่นะ
บุญแล้วจั่งเมือมาเอาบุญนำกัน
ค่ะ
งวดนี้จั่งใดปู่ก็ต้องให้ล่ะเนาะ
ครับ ก็ยัง ค่ะ อันหนึ่งก็คือปู่พกปืนละยิ้มก็ว่ามัน 98 แล้วปืนก็เป็น
ค่ะ
8 ปู่ก็เป็น 9 เนาะ
เออ พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปเนาะแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานนำ
ครับผม
แล้วก็เอฟซีเพิ่นก็ร่วมบุญมา แม่ครูก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สาธุ ให้เพิ่นโชคหมานร่ำรวย เพราะว่าเพิ่นก็เทิงอุดหนุนปลาร้าแม่นบ่เยี่ยม
ครับผม
เฮ็ดโรงทานเรื่อยค่ะแม่ครูขออวยพรให้นะคะ
ครับ
ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน มีสุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา สำหรับคลิปนี้เอาเพียงแค่นี้นะคะ
ครับผม สาธุ สาธุครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แตงโมพารวยกราบสวัสดีเอฟซีทุกทุกท่านทุกทุกคนค่ะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะค่ะ ทางช่องแตงโมพารวยค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮาค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 10 แล้วค่ะ วันที่ 10 แล้วเนาะค่ะ ค่ะ เอฟซีท่านใดค่ะ สนใจยังอยากได้องค์ปู่ตา ไว้สักการะกราบไหว้ ไว้บูชาเนาะค่ะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอฟซีเฮาก็ทักมาได้เนาะค่ะ ก็ยังบ่หลายดอกค่ะ แต่ว่าค่ะ เป็นปู่ตารุ่นแรก รุ่นดวงดีค่ะ เอฟซีท่านใดค่ะ สนใจจะบูชาค่ะ ยังแอดไลน์มาได้เนาะค่ะ แอดไลน์หรือว่าจะโทรกิ้งก่างมาบ่ เพราะว่าเบอร์โทรก็โชว์ไว้หน้าคลิปแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ ผู้ใดจะไปสั่ง ผู้ใดว่าผู้ใดจะไปเติมน้ำมูกน้ำมันค่ะ ไปสั่งตำบักหุ่งกินค่ะ มื้อนี้ปู่ให้แม่ครูเฮาเบิกบุญค่ะ ให้แม่ครูเบิกบุญอยู่ที่ 16 บาทค่ะ แล้วก็หากให้แตงโมพร้อมเนาะค่ะ แตงโมก็ได้คารวะปู่ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันพระเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันพระ แต่ว่าแม่ครูเฮาก็ขึ้นหอบอกบุญเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางของปู่ตา ปู่ให้เบิกบุญช่วงบ่ายๆ เนาะค่ะ ก็คือ 16 19 ค่ะ แล้วก็มันก็ผู้ใดอยากไปเติมรอบใด เฮาก็จั่งพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งน้ำมันก็มีอยู่ 15 16 19 38 80 ค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเอาเด้อค่ะ
998 ลืมเลยยิ้ม เพราะว่างวดนี้ครับ ปู่เพิ่นสิพกปืนครับ ปู่ก็เป็น 9 แม่นบ่ครับ ปู่เป็นผู้เฒ่าเป็น 9 ปืนก็เป็น 8 นะครับ พิจารณาเอานะครับเนาะ เวลาแอดยิน 998 นะครับ เพราะว่าแม่ครูไปหาแม่ตะเคียนมีแต่ผู้เฒ่าว่าซั่นว่าแต่ผู้เฒ่า ปู่ก็เป็นผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ FC พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ สำหรับ ค่ะ ปู่บอกว่า ผู้ใดสิไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ เลขท้ายสองตัวก็คือ 16 ค่ะ สำหรับปู่บอกว่าสำหรับไอ้แม่ตะเคียนเนาะค่ะ แม่ตะเคียน รู้บ่อายุเท่าใด อายุ 19 กลับ ว่าซั่นว่าเนาะค่ะ 19 กลับ ก็มีกลับไปได้ไปคือก็คือ 91 แล้วก็ 16 เด้อค่ะ สำหรับอายุของคุณแม่ตะเคียน แล้วก็ปู่บอกว่าพอไปหยัง พอไปบ้านเตาไหไปหาแม่ตะเคียน ผู้สาวมีแต่ผู้อายุ 80 ค่ะ อายุ 80 แล้วก็รู้บ่แม่ตะเคียนอยู่หั่นมีจักพระนางว่าซั่น ปู่เฮาว่าเนาะค่ะ แม่ตะเคียนค่ะ ที่อยู่บ้านเตาไหค่ะ ก็มีอยู่ 19 พระนางค่ะ ปู่ตาเฮาว่าเนาะค่ะ และปู่ก็ได้ให้นางขาเหียนค่ะ ซอยนางขาเหียนเนาะค่ะ ปู่บอกว่าอยากปลดหนี้ปลดสินขาเหียนค่ะ พ่อจะให้เนาะค่ะ 719 ค่ะ 719 ฟังดีๆ เด้อ ขาเหียน 70 719 ว่าซั่นว่า 719 ค่ะ ปู่บอกว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็พินิจพิจารณาเอาค่ะ ค่ะ ขอให้สายบุญทุกท่านเนาะค่ะ ขอให้ FC ทุกทุกท่านทุกๆ คนค่ะ ที่สละเวลาอันมีค่า เข้ามาติดตาม หรือว่าเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ ให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมาน ให้ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ